ช่วง Yamaha Road to World Class สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ Yamaha MotoGP คือการแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นเป้าหมายของนักบิดทุกคน ที่ผ่านมาไม่เคยมีนักบิดไทยเข้าร่วมการแข่งขันแม้แต่ race เดียว ช่วง Yamaha Road to World Class จะนำคุณผู้ชมย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มของ Yamaha Thailand Racing Team ในการผลักดันนักบิดไทยไปสู่ระดับโลก โดยหนึ่งในบุคคลที่มีส่วนสำคัญในการเริ่มต้นโครงการนี้ คือคุณธีรพงษ์โอภาสกรกุล อดีตผู้จัดการทั่วไปอาวุโส ฝ่ายกีฬายานยนต์และสถาบันฝึกอบรมยามาฮ่าที่มีแนวคิดส่งนักบิดไทยสังกัดยามาฮ่าไปสู่เวทียุโรปตั้งแต่ปี 2015 โดยเฉพาะการร่วมมือกับ VR46 Master Camp สถาบันฝึกนักบิดในสังกัดยามาฮ่า
จุดเริ่มต้นของปี 2015 ผมได้พบผู้บริหารของยามาฮ่ามอเตอร์ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ได้พูดถึงการเตรียมการนี้นะครับว่า เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ทางยามาฮ่าเอเชียจะต้องได้ให้ความสนใจ ทางยามาฮ่ามอเตอร์ประเทศญี่ปุ่น เห็นด้วยกับเรื่องนี้อย่างมาก เพราะเป็นแรงบันดาลใจที่จะพานักแข่งเราจากเอเชียไปสู่ World Class ได้ จึงมีการประสานกับทางยามาฮ่า ที่ยุโรป แล้วก็คุณลินจาวิสด้วย ก็คือไปดูทีมด้วย คุณลินจาวิสก็มีความกรุณาสูงมากในการ เจรจากับทาง VR46 เป็นที่มาที่จะทำโครงการร่วมกัน เพราะฉะนั้นโครงการ VR46 Master Camp คำชื่อนี้จึงเกิดขึ้น ความร่วมมือระหว่าง Yamaha Motor ประเทศญี่ปุ่น ยุโรป แล้วก็ VR46 3 ด้าน โดยเริ่มต้นส่งนักแข่งไทย ชุดแรกเข้าไปครับ นะครับ
แสตมป์อภิวัฒน์วงธนานนท์เจ้าของแชมป์เอเชียโรดเรซซิ่งแชมเปี้ยนชิพรุ่นเอเชียโปรดักชั่น 250 ปี 2016 คือหนึ่งในตัวอย่างของนักบิดสังกัดยามาฮ่าจากประเทศไทย ที่ได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมเป็นนักบิดในโครงการ VR46 Master Camp ตั้งแต่ปี 2017 และได้เข้าร่วมการแข่งขัน FIM CEV Moto3 Junior World Championship ต่อเนื่องถึง 2 ฤดูกาลติดต่อกันจนถึงปี 2018 ขณะเดียวกันในปี 2019 ยามาฮ่ายังส่งเขมินคูโบะและอนุภาพซามูล เข้าแข่งขัน FIM CEV Moto2 European Championship ภายใต้สังกัด VR46 Master Camp Team ก่อนที่เขมินจะก้าวสู่เวทีบิดระดับโลก Moto2 World Championship ได้สำเร็จในปี 2022 นี้ ซึ่งนั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นตามแนวทางของยามาฮ่าประเทศไทยในการปูรากฐานให้กับนักแข่ง โดยมีเป้าหมายไปสู่การแข่งขันระดับ World Class